ของมนุษย์ครับท่านวราวุธศิลปอาชา ผู้บริหารกระทรวงพมและบุคลากรในสังกัดกระทรวงพมทุกท่านนะครับ เข้าสู่พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ท่านวราวุธศิลปอาชาเป็นประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงหน้าถวายความเคารพ
มั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี พระเจ้าทั้งหลายต่างล้วนสำนึกในพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงดำรงพระองค์เป็นแบบอย่างแก่ข้าราชการทั้งปวงในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา และความวัฒนาสถาพรของประเทศ พระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่ข้าราชการในโอกาสต่างๆ ล้วนสร้างความสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานเพื่อแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรมและสุจริต ซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามให้เกิดผลสำฤทธิ์เพื่อสนองพระราชปณิธานของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วยความจงรักภักดีสืบไป ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบรมเดชานุภาพ และพระบารมีเกริกไกรแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพสกนิกรตราบกาลนาน ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำบรรดาผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ และพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหา ของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น ในหลักธรรมคำสั่งสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงหน้าถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ทรงพระเจริญ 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 ครับและขณะนี้นะครับก็พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของและพลังแผ่นดินนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั้นขอเรียนเชิญนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับประธานในพิธีเลขานุการ ครับสำหรับเซตที่หนึ่งนะครับท่านอธิบดีกรมนะครับผู้อำนวยการนะครับรัฐวิสาหกิจแล้วก็องค์การมหาชนนะครับรวมทั้งท่านรองปลัดกระทรวง ครับเรียบร้อยครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้บริหารครับต่อไปเซตที่สองนะครับ จะเป็นท่านผู้บริหารนะครับในแถวที่สองนะครับและสักครู่นะครับก็จะเป็นท่านรองอธิบดีนะครับและก็รองผู้อำนวยการ นะครับของรัฐวิสาหกิจและองค์การมหาชนครับ